หรือไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยสติปัญญาของตัวเองและก็จะใส่ใจกับการสร้างบุญกุศลตามความหมายของดาวพฤหัสบดีสำคัญคือช่วงดาวพฤหัสทับลัคราศีมีนทำบุญขอพรหรือบนบานศาลกล่าวอะไรที่ไหนมักจะได้สมความปรารถนา สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมอาจารย์สมเจตน์ แสงคำ ณ เวียงกำพู นักโหราศาสตร์ที่ปรึกษาธุรกิจเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน และเจ้าพิธีกรรมบวงสรวง คลิปนี้ทำนายดวงชะตาเพื่อวางแผนชีวิตสำหรับราศีมีนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งสามารถที่จะรับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนานะครับ คือแบบราศีนั้นหมายถึงผู้เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ส่วนแบบลัคนาหมายถึงท่านนำข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดผูกดวงแล้วลัคนาเกิดสถิตราศีมีนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีที่มีความสำคัญทางโหราศาสตร์เพราะดาวใหญ่ย้ายราศีมากถึงสามดวงส่งผลอย่างไรกับชาวราศีมีนมารับรู้รับชมกันเลยพี่น้องเอ๋ยดาวดวงแรกราหูหมายเลขแปดสถิตเรือนสหัชชะตั้งแต่โน่นแหละครับวันที่สิบกันยาหกสามกระทั่งถึงวันที่สามสิบมีนาหกห้าดาวดวงนี้จะยกย้ายเข้าสู่เรือนการเงินส่งผลให้ราศีมีนรายจ่ายมากขึ้นเรียงลำดับกันมาเลยครับตั้งแต่เรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องลูกเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับทำงานเพราะราหูนั้นคือดาวเจ้าเรือนวินาศย้ายเข้าสู่เรือนการเงินทำหน้าที่ล้วงทรัพย์แล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกันกับมฤตยูหมายเลขศูนย์ช่วงเวลาสำคัญสำหรับกรณีนี้จะอยู่ระหว่างวันที่สามสิบมีนาคมถึงเจ็ดเมษายนกับอีกช่วงหนึ่งปลายปีครับคือเดือนธันวาคมวันที่แปดเมษายนดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้าดาวตัวตนของคนราศีมีนจะย้ายตามออกจากเรือนวินาศเข้าตำแหน่งเกิดมาตรฐานดีเป็นเกษตรคำว่าเกษตรหรือเกษตราธิบดีโหราศาสตร์หมายถึงความสมบูรณ์นั่นคือตัวตนสมบูรณ์ชาวราศีมีนจะพบกับความสุขมีอยู่มีกินน้ำหนักเพิ่มขึ้นสบายใจสบายกายมากขึ้นคิดหวังอะไรก็ได้สมดังใจคิดหรือไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็จะสามารถแก้ไขได้ด้วยสติปัญญาของตัวเองและก็จะใส่ใจกับการสร้างบุญกุศลตามความหมายของดาวพฤหัสบดีสำคัญคือช่วงดาวพฤหัสทับลัคราศีมีนทำบุญขอพรหรือบนบานศาลกล่าวอะไรที่ไหนมักจะได้สมความปรารถนา ดาวดวงสุดท้ายมฤตยูหมายเลขศูนย์ดาวดวงนี้จะโคจรย้อนไปย้อนมาเริ่มแรกวันที่เจ็ดกรกฎาคมออกจากเรือนการเงินเรือนกดุมภะเข้าสู่เรือนสหัชชะตรงนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรรับราชการธุรกิจเอกชนหรือธุรกิจส่วนตัวท่านจะมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวหรือไปดูงานที่ต่างประเทศซึ่งเป็นประเทศที่มีความแตกต่างประเทศที่ท่านอาจจะไม่ได้เห็นหรือไม่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารความเป็นไปว่าประเทศนี้มีอยู่ในโลกพอถึงที่นั่นได้มองได้เห็นความแตกต่างเรามองดูเขาเขามองดูเรามองกันไปมองกันมาเออแปลกดีแล้วก็จะรู้จักผู้คนเข้าสู่สังคมหลากหลายขึ้นเพราะความหมายของดาวดวงนี้นั้นคือต่างประเทศและยังหมายถึงปรากฏการณ์ใหม่โดยไม่มีการหยุดนิ่งเลยทำให้ชาวราศีมีนได้พบได้เจอปรากฏการณ์แปลกๆใหม่ๆในรอบนี้โดยไม่ได้หยุดยั้ง ถ้ามองดูโครงสร้างดวงดาวสำหรับราศีมีนปีนี้แล้วความหมายและความเป็นไปของมฤตยูนี้พอเข้าใจใช่ไหมครับแต่ฟังแล้วอาจจะรู้สึกขัดขัดตรงราหูทำให้เกิดรายจ่ายดาวพฤหัสทำให้เกิดรายได้ผมนำเรียนภาพรวมให้ท่านได้ทราบตรงนี้เลยครับว่าราศีมีนปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างเรือนเกิดกับเรือนการเงินตำแหน่งเกิดหรือลัคนาเปรียบเหมือนใบหน้าส่วนตำแหน่งการเงินก็คือปากคือคางดังนั้นพื้นที่ใบหน้าสำคัญกว่าใหญ่กว่าเมื่อดาวพฤหัสทับตำแหน่งเกิดราศีมีนต้องมีกินมีใช้สุขภาพดีความคิดดีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ส่วนราหูซึ่งสถิตเรือนการเงินก็ทำหน้าที่ของราหูไปคือทำให้เกิดรายจ่ายแล้วพอพูดถึงอันนี้ก็ต้องมาถึงช่วงที่ท่านต้องระมัดระวังคือช่วงไหนได้เงินมามากกว่าปกติอาจจะทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยรู้สึกอยากกินหรูอยู่แพงเอาหน้านิดนึงไม่เป็นไรตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยกระทั่งกลายเป็นที่มาของราหูล้วงทรัพย์ แนวทางวางแผนชีวิตประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง สำหรับราศีมีนผู้จมอยู่กับทุกข์หรือต่อสู้ชีวิตมาเนิ่นนาน จังหวะโอกาสตรงนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านให้หลุดพ้นหนี้สินหลุดพ้นความยากลำบากหลุดพ้นคำนินทาคนดูถูกเหยียดหยาม เงินมาโอกาสมาท่านต้องระวังเรื่องการใช้จ่าย ท่านต้องหยุดต้องคิดซื้อสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นสิ่งที่สำคัญก่อนเป็นลำดับต้นๆเสื้อผ้าหน้าผมรถยนต์เฟอร์นิเจอร์เครื่องประดับอวดโฉมเนี่ยค่อยว่ากันทีหลัง แบบนี้เท่านั้นเงินถึงจะเหลือ หรือทุกครั้งที่ได้เงินได้ทองมาเป็นก้อน แนะนำให้ใช้จ่ายลงทุนหรือซื้อข้าวของทรัพย์สินที่เปลี่ยนมือยากอย่างเช่นบ้านที่ดิน หรือเครื่องมือเครื่องใช้อำนวยความสะดวกมาต่อยอดธุรกิจก่อน กับ จงอย่าเก็บเงินสดจำนวนมากๆไว้ในมือเพราะราหูเรือนกระดุมพระราหูคือความมืดคนเราเวลาได้เงินมีเงินมีทรัพย์สิน เก็บไว้ที่ไหนครับเก็บใส่กระเป๋าใส่ตู้เซฟที่ลึกที่ลับที่รู้เพียงคนเดียวเพื่อความปลอดภัยแต่ท่านหารู้ไหมว่าทันทีที่ท่านเก็บเงินลักษณะเช่นนั้นราหูคือความมืดราหูมองเห็นอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวมีเงินแล้วนี่ ราหูจะทำให้ท่านเกิดเรื่องเดือดร้อนต้องนำเงินนั้นออกมาใช้มาจ่ายและที่สุดก็ไม่เหลือนี่คือความหมายของราหูล้วงทรัพย์กับวิธีการแนวทางแก้ไขป้องกันไม่ให้ราหูล้วงจนหมด สอง ดาวพฤหัสบดีกุมตำแหน่งเกิดสำหรับผู้ชายถ้าท่านอยู่ในวัยบวชเรียนหรือ เลยวัยบวชเรียนแต่ไม่ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสยังไม่เคยบวชผมแนะนำให้ท่านบวชแล้วชีวิตท่านจะสมบูรณ์ในทุกๆด้าน แต่ถ้าท่านผ่านพ้นตรงนั้นมาแล้วหรือราศีมีนที่เป็นผู้หญิงถือเสมือนเพศหญิงที่บวชไม่ได้ ให้ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระภิกษุสามเณรภาคฤดูร้อน หรืออุปถัมภ์ผู้ต้องการบวชก็จะให้ผลเช่นเดียวกัน ท่านผู้ชมครับคำถามหนึ่งที่ผู้ใช้บริการอยากรู้กันมากที่สุดนั่นคือ ตามดวงแล้วทำยังไงถึงจะรวย คำตอบมีอยู่สามข้อครับ ข้อที่หนึ่ง สิ่งแรกคือท่านต้องรู้จักนิสัยหรือตัวตนของเงินก่อนครับ ผมนำเรียนท่านเสมอว่าถ้าเปรียบเงินเหมือนคนเงินจะมีนิสัยติดเพื่อนเห็นเพื่อนที่ไหนหรือใครมีเงินเยอะๆเงินจะวิ่งไปที่นั่น ดังนั้นถ้าท่านมีเงินน้อยในกระเป๋ามีร้อยสองร้อยเงินหนีหมดครับบอกไม่อยู่แล้วไปอยู่ที่อื่นดีกว่าที่ที่มีเพื่อนเยอะๆนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมคนรวยถึงรวยเอารวยเอาส่วนคนไม่มีเงินจนแล้วจนอีกจนจนเข็ดก็ยังไม่หายจน รู้นิสัยของเงินแล้วไงต่อ ก็ข้อสองเลยครับท่าน ก็คือต้องรู้ชะตาตัวเองโดยเฉพาะดาวการเงินของท่านนั้นเป็นอย่างไรถ้าพื้นชะตามีดาวอังคารสถิตเรือนการเงินท่านก็จะมีแต่คนเบียดเบียนหาเงินเท่าไหร่ไม่พอใช้ต้องคอยช่วยเหลือคนนั้นคอยจุนเจือคนนี้หาได้ร้อยตัวเองได้ใช้จริงยี่สิบบาท ถ้าราหูสถิตเรือนการเงินโหราศาสตร์เรียกราหูล้วงทรัพย์มีเงินตอนไหนต้องมีเรื่องเดือดร้อนตอนนั้นแล้วก็เป็นคนใจใหญ่จ่ายง่ายเงินเลยไม่เหลือ กับถ้ามฤตยูอยู่ตำแหน่งการเงินเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็มีหมดแล้วก็มีใหม่วนเวียนแบบนี้กี่ปีกี่ปีชีวิตเลยต้องย่ำอยู่กับที่เดิมๆซึ่งทุกอย่างตามที่นำเรียนมาแก้ไขได้ครับนั่นคือการรู้ข้อสุดท้าย รู้ลึกถึงดวงชะตาตัวเองว่านิสัยใจคอที่แท้จริงของตัวท่านนั้นอะไรคือดาวเด่นหรืออะไรคือจุดแข็งตามพื้นชะตานำตรงนั้นแหละครับมาใช้สร้างวินัยทางการเงินวางแผนการเงินสร้างความร่ำรวยโดยใช้โหราศาสตร์ทุกอย่างนี้มีอยู่ในบริการดูดวงวางแผนการเงินบริการใหม่ล่าสุดของผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ หรือ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสงฟังไม่ทันชมภาพประกอบนะครับตามคลิปเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ สมเจตแสง ถูกใจกดไลค์คิดว่าใช่เป็นประโยชน์รบกวนช่วยแชร์รักกันไม่เปลี่ยนแปลงแสดงออกด้วยการกดติดตาม Subscribe แล้วตามด้วยรูปกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับคลิปนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้อง พี่ดูดวงแม่นนะน้องหันมามองชีวิตกันหน่อย เรื่องราวครั้งในอดีตทำผิดพลาดพลั้ง น่าดู จะดูดวงเช้าสายบ่ายค่ำต้องสมเจตแสงคำณเวียงกำพู